อ่าสวัสดีครับอยู่กับรายการโชว์ติวัฒน์ครับผมวันนี้เรามา cast เกม Counter Global Offensive ครับผมมา หรือ Counter Strike Global Offensive นั่นเอง มา ต่อ ด่านเดิมนะครับผม
Got a list, I checked it once. No need to check
ตอนแรก cast ไปแล้วมีปัญหานิดหน่อย ขออภัยด้วย นี่มา cast ใหม่แล้ว
Oh, it's tonight I'm gonna pound you. Take my woman and you're gonna pay the price. Like the ghost of Christmas present. You're the ghost of Christmas past.
มาเนี่ยยิงแหลก
Woman and all I
กรอกกรอกเลย
is to kick your
มา เอฟ บี ไอ ยิงแหลกวันนี้ ไปเลยฮึบ reload Head headshot headshot reload วางระเบิดแล้ว มีด มาทาง A headshot อ่ะเรียบร้อย
Want for Christmas is to kick your ass.
ไปเว้ย มา อืมปืนนี้บ้าง ไปกันเลย
Grenade out.
ระเบิดไปแล้ว เฮ้ยโดน
Watch the friendly fire.
ไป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 ไม่ไง
That makes two left. That's how you do it.
ระเบิดตัวล่ออู้ reload ไอ้ที่ไม่เห็นกูแล้ว โอ้โหแม่งดักหน้าเอ้ยดักหน้ากูเอาขึ้นมาเฮ้ยเอ้ยสวนดีครับ reload สองร้ายร้ายมากร้ายมากร้ายจริงๆดักหน้าอืมเสียเลย มา
Let's go.
เอาซะเสียเลยปามาร์ทอืม เฮ้ย
Throwing a grenade.
ไม่อะเออ มีกี่ตัววะ มีกี่ตัววะ
I think I heard
สองสามโอ้โห reload
two bad guys left.
วับ
He's got the bomb.
เรียบร้อยเหลือตัวเดียว
One guy left. Guarding the drop bomb.
เอาซะเสียโฉมเลยเฮ้ย
Picked up the bomb.
ไม่เออไม่ยอมเว้ย reload
Christmas is to kick your ass.
กูเป็นฝ่ายล่าบ้างเออ reload มา
Let's go, let's go.
ไปกันไปเลย ฮึบ ไม่ยอมไม่ง่ายเว้ย เฮ้ย
Deploying decoy.
แบบ ไม่
Grenade.
เออซูม reload
Three guys left. Anyone else hear that?
มาสัตว์เลยอีกเออเฮ้ย เออเออเออ reload
We have one
เออเรียบร้อย
Christmas is to kick your ass.
เยี่ยม มา ไรเฟิล ขอเป็นอาร์คครับผม ไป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 
Fire in the hole.
เฮ้ยเออ headshot เฮ้ยมาละ
Grenade.
มากูรออยู่มามาครับกูรออยู่ reload
They're down to two.
มาดิครับสองเออเบิร์ด reload
Christmas is to kick your ass.
ไงล่ะมึง กูเก็บทีเดียว มา เอ็ม สี่ เอ สี่ ครับผม เอาจริงบ้าง เออดักเออซุ่มเหรอ
Carrier spotted. Coming.
ไม่ได้แดกกูหรอกสัตว์ ซุ่มเหรอ เออ
Drop the bomb.
reload
Covering the bomb.
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย
They've got the bomb.
เรียบร้อยโดนเพื่อโซโล่ไปหลายตัวละ
I want for Christmas is to kick your ass.
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าทีมเวิร์กเว้ย ทำงานกันเป็นทีมเว้ย เยี่ยม มา
Go, go, go.
ไปไปไป เอออีเกิลอาวุธโปรดกูเลย เฮ้ย อะไรแวบๆวะ
Laying down smoke.
ไม่อะ อุ้ย reload ยิงดัก โอ้โห
Did you hear that?
มันเห็นกูแล้ว เออ reload
Where you going?
ไม่อะไม่ไม่อะ reload
That's how you doing. That makes one left.
ตัวเดียว วางระเบิดแล้ว
Need support.
เฮ้ย วางทาง A
Yes. Affirmative.
ใช่ด้วย มาสัตว์ ไหน ดีไม่เห็น
Defusing.
กูแล้วเด้อ เออ นั่นแหละ จบ เออ reload โดนเก็บไปตามระเบียบครับผม อืม มา ตัดสินแล้ว ปืนแรงๆไปเลย อะไรก็ได้ นี่ เซอร์ดีเกิลเว้ย ฮึบ มา ปืนหนัก
Grenade out.
ไม่ไอ้ อี ไม่แอบไม่รอดเลยไม่เลย โอเคครับผม เรียบร้อย จบ มา เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่ง มาเล่นอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เริ่มจะมันแล้วสิ
Right.
ไม่ชะคาดเว้ย
Merry Christmas.
บอกแล้ว ไม่มีไม่มีทางได้แดกหรอก กูไม่จะขาดแล้วเว้ย มา นี่แหละเพชฌฆาตตัวจริง ไปไปไป ปืนก๊อกนี่แหละ ถึงปืนจะเล็กแต่ความแรงอ่ะไม่เบาครับผม มาวางระเบิด ไอ้ เฮ้ย headshot reload headshot reload มาจากไหนเยอะแยะวะ เหลือตัวเดียว มา อยู่ไหน อยู่นี่ อะไรไม่โดน
For Christmas is to kick your
เอ เล่นระยะประชิดครับผม มา ซอง ไปแล้วไปไปมา เทคนายอาวุธโปรดเลย ไปเว้ย ลูกซอง ไปทางนี้ มันไปดักเปล่าวะ มีตัวหนึ่งเออ เออเอา reload อ้าวดีครับ วาง อี reload มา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 อยู่ไหนอยู่ไหน เออมาจากด้านบนแน่เลยชัวร์ มีสามตัวด้วยดิ ระวังนะนั่นไงด้านบนจริงด้วย จ่าครับผม reload เหลือตัวเดียว เฮ้ย เอ้ย มาดิครับ reload เรียบร้อยระยะประชิด ไปละ อัพฟูม หมูหมู มาไรเฟิล ไปเว้ยไปบอมบีบ้าง เฮ้ย มา วาง ซ่อนเอ้ย เอามาพอดีเออ โอ้ฟาร์มานะผม reload โอ้เอาฟาร์มามาเล่น มาแล้วเออเลย เหลือตัวเดียว เอ้ยโอ้โห เอ้ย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 ไอ้สัส ไม่เลยสวน reload มา reload ยิงไม่โดนเลยต้องยิงระยะใกล้ มา ปืนมันดีดมาก มา เอ ดับเบิลยู พี บ้าง sniper one ปั๊บเขาให้ ต่อจังหวะพอดี วางระเบิด ไอ้ มาได้เวลาลั่นหัวแล้ว reload เฮ้ยโอ้โหสามตัว มาลั่นหัวลั่นหัว นั่นแหละเปิ้ลคู่ เอ้ยมา มามามาดิครับ reload headshot เลย เยี่ยมไป reload เปลี่ยนไปเรื่อยๆมา ไปก็เลยไป sniper เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ระเบิด อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่มีไม่มีกูวางครับผมไม่รีรอ ปับ เฮ้ยด้านบน มาทางรถ เออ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  เออ reload เยี่ยมไอ reload ไอ มาเปลี่ยน ไปก่อน อาวุธเล็กอาวุธใหญ่เปลี่ยนหมดครับผม เฮ้ย ไม่อะเอ้ย มาดิครับโอ้โหโดน ออกได้ ไม่ไอ เฮ้ยปืนขอ ระเบิดวาง เฮ้ย reload นี่ไง เหลือตัวเดียว reload เฮ้ยมาแล้ว เออ headshot reload จบแบบง่ายๆ หกแต้มแล้ว ไปก่อนอืมนี่ มา วับ ไปไหน เฮ้ยวิกี่ตัววะไม่มีเสร็จดีครับ ไป reload อ้าวเอ้ยนึกว่าไม่มี เชี่ยเกือบแล้ว อะไรครับผมสวนทางเฉยๆมันไม่ได้ไปไหน นี่ไง reload เหลือตัวเดียว เออไม่ต้องขึ้น reload กูล็อกกูล็อก เจ็ด แต้มเดียว ลั่นไปเลย
Now is the time.
หัวลั่นไปเลย มา
Grenade out.
เฮ้ยลบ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  โอ้โหสองดอก ไม่เงยเอ้าหายไปไหนวะ นี่อ่ะอือ
Three left.
เออเออกี้ทำอะไรกู นี่
Only one left.
วางระเบิด รีโหลด จบครับผม ง่ายๆโบโบ อ่าก็ สำหรับรายการโชว์ดีมาขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบนี้ก็กดไลค์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ